ไอ้ยมทูตน้อยครับป่าสีเขียววันนี้มาเที่ยวทะเลครับอ่าวตาลครับอ่าวตาลคู่ครับ ด้านใบ8 ขวบจะ9 ขวบครับเป็นมกรา9 ขวบแล้วครับ โอ้มากับครอบครัวครับมา น้องบาร์ตั้นครับนี่ครับมาเที่ยวทะเลอ่าวตาลนี่มาเจอเพื่อนๆครับ มาเจอเพื่อนๆเต็มเลยนี่เพื่อนเพื่อนที่ไม่รู้จักครับ นี่ครับมาเล่น ครับมาเล่นครับไอ้ยมทูตน้อยป่าสีเขียวครับนี่ครับเพื่อนเต็มเลยครับนี่ครับ เจอเพื่อนที่ไม่รู้จักครับ อายครับแล้วก็อาย ตอนหลังมารู้จักกันก็มาเล่นด้วยกันครับ ครับอาย กำลังหาหอยหอยเก็บไปบ้านทุกทีครับ หาหอยมาหา ปะการังนะครับ นี่ครับ โอเคครับ